พอใจหรือยัง คงจะสะใจที่เห็นฉันจนและไร้ค่าใช่ไหม
ผมเสียใจนะ
หุบปากซะไอ้คนเลวฉันอุตส่าห์เป็นห่วงคุณ และคิดถึงคุณ
ผมไปรอคุณที่นั่นทุกปี ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงคริสต์มาส รอที่ปราสาทนั้นเป็นสิบสิบปี
อ๋อเหรอ ยินดีด้วยนะที่รวย สิ่งที่คุณแช่งเป็นจริงแล้ว
พี่มาที่นี่เพื่อให้ของขวัญ3อย่าง อย่างแรกคือบ้านเก่าที่เธอเคยอยู่ ฉันจะไปเอามาให้ และชีวิตเธอจะได้อยู่อย่างมั่นใจและทำทุกอย่างที่เธอต้องการ ฉันจะให้เธอเอง
ฉันมีคนรักอยู่แล้ว ฉันยังตัดใจไม่ได้
เธอยังโกหกไม่เนียนเหมือนเดิมนะ
หยุดพูดถึงอดีตสักที ฉันไม่ใช่ซองแฮราคนเดิม ฉันจะย้ายออกภายใน1 เดือน หวังว่าจนถึงตอนนั้นจะไม่ต้องเจอคุณนะ ดูนะก็ไปเช่าโรงแรมสิ
เฮรา
คุณพาผู้หญิงจนๆอย่างฉันมาอยู่ในบ้านหลังโตแบบนี้คงรู้สึกดีและภูมิใจมากแล้วสิ
เธอพูดถูก ฉันคงโกหกถ้าบอกว่าไม่ภูมิใจ
เด็กจนๆประสบความสำเร็จแล้วเอาสิคุยโอ้อวดอีก บ้านชีวิตที่หรูหรา แล้วอะไรอีกล่ะ
สิ่งที่ยังติดค้างไง
꿈이었던가 생각해.
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง